โปรเจกต์นี้นะคะ แค่ 5%นะคะ Exchange นะคะ ไม่ไกลจากประมาณ 20 นาทีนะคะ Western Sydney Airport นะคะ Airport ใหม่แล้วก็ข้างหลังตรงนั้นนะคะ Leppington Train Station แล้วก็ Shopping Center นะคะ Leppington Village เดินไปประมาณ 5 นาที 7 นาที ทำเลทองนะคะ Single Contact นะคะ ไม่ต้องเสียเวลาผ่อนที่ดินนะคะ มีหลายโปรเจกต์นะคะ ผ่อนที่ดินไปแล้วปรากฏโครงการสร้างไม่ได้ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ Single Contact บ้านพร้อมที่ดินนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่เปิ้ลจะพาไปดูภายในนะคะทำ pre-approve ก่อนนะคะ ป้องกันความเสี่ยงนะคะ เปิดประตูบ้านเข้ามานะคะ นี่ขึ้นข้างบน อันนี้ยังไม่ขึ้นข้างบนแล้วกันให้ดูข้างล่างก่อน ห้องซักล้างนะคะ ห้องซักล้าง แล้วก็ห้องน้ำข้างล่างนะคะ มี toilet bowl ในนี้ นี่ก็ห้อง living room นะคะ โอเค ก็ให้ดูพื้นเป็นอย่างนี้นะคะ ห้องครัว โทนสี earth tone นะคะ สวยงามให้ดูอันนี้เตา เป็นไงมั่ง แล้วก็นี่มีหน้าต่าง ครัวไม่ทึบนะ มีหน้าต่าง cooking ไปนี่แม่บ้านน่าจะชอบ นี่ก็ two bowl sink ดูวัสดุเขาเนี่ยสีทอง เน้น detail สวยงาม อันนี้ก็เป็นส่วนของโต๊ะทานข้าวนะคะ ห้อง living room นี่ก็ห้อง living room ก็ให้ดูส่วนของออกมาก็เป็น garden มีพื้นที่นิดนึง สวยงามนะคะ นี่เราก็จะขึ้นบันไดมานะคะ จากข้างล่างขึ้นมาก็จะเจอ living room ตรงนี้นะคะ ให้ดูขึ้นมาปุ๊บ เสียงจะดังหน่อยนะ เพราะคนเริ่มมาแล้ว ห้องนอนนะคะ 4 ห้องนอน 5 ห้องนอนนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบแบบไหน มีห้องนี้มีตู้เสื้อผ้าในนี้ ตู้เก็บของ มีห้องน้ำ bathtub ด้วย ขึ้นมาจะโป่งนะคะ ขึ้นมาจะมี living room นิดนึง แยกครอบครัวใหญ่ แยกห้องใครห้องมัน มีตู้เสื้อผ้าให้ วันนี้ห้องนอนอ่ะมี bedside สองอันนะคะเห็นเพื่อนบ้านนิดนึง อันนี้ก็จะมี walk-in closet master ก็จะแยก toilet bowl เอาไว้นะคะ แล้วก็มี shower ห้องนี้มี shower room มี toilet bowl แยกนะคะ เป็นห้องแยก แล้วก็มี bathtub ด้วย ให้ดูวัสดุใกล้ๆ สวยงาม โอเค ใครสนใจก็ทักมานะคะ location นี้นะ ไป Western Sydney Airport นะคะ ประมาณ 20 นาที ไป Cape Parramatta ก็แป๊บเดียวนะคะ ไป Bunnings Officeworks ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ขับรถแค่ประมาณ 10 นาที แถวนี้ก็จะมีโรงเรียนมี high school นะคะ แล้วก็ทีมงานนะคะ ครบวงจรนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องทำเรื่องกู้แบงค์นะคะทนายถ้าใครไม่มีเราก็ช่วยจัดหาให้นะคะ แล้วก็อสังหาเราก็มีมากมายนะคะ ใครสนใจ location ไหนบอกพี่เปิ้ลมี location นี้ไหมนะคะ พี่เปิ้ลมีทุก location นะคะ บริการครบวงจรนะคะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ เจอกันโปรเจกต์หน้าค่ะ